กุหลาบดอกนี้นะคะ ตอนตูมอ่ะดอกใหญ่เชียว แต่เขาดับฝันป้าไปซะอย่างนั้นน่ะ เขาไม่ยอมบานนะคะ ป้าคาดเดาว่าเขาน่าจะโดนเพลี้ย ทั้งที่ป้าก็พยายามพยายามนะ แต่ยอมรับว่าไอ้เจ้าเพลี้ยตัวร้ายเนี่ยค่ะ ป้าแพ้เขาจริงๆนะคะ วันนี้ป้าก็เลยมาเติมดินค่ะ ดินที่ว่านี้เป็นดินที่ป้าหมักด้วยใบไม้ ใบไม้ในบริเวณบ้านเนี่ย แต่ก่อนนี้กวาดแล้วใส่ถุงดำไปทิ้งข้างนอก แต่เดี๋ยวนี้ป้าใส่เข่ง ใส่กระป๋อง ประมาณสักห้าหกเดือนนะคะ เขาก็เป็นดินดำๆอย่างเนี้ย ทีนี้บางกระป๋องเนี่ย ป้าจำไม่ได้อะว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่เขาออกมาเป็นดินดำอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ป้าก็เลยมาเติมให้กับกุหลาบทุกๆกระถางนะคะ เติมมากบ้างน้อยบ้างอ่ะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ ทีนี้ป้าให้ดูต้นนี้นะ ต้นนี้คือแมนต้า แมนต้าเนี่ยเป็นกุหลาบที่ป้ารู้สึกรักแล้วก็ห่วงใยเขานะ เขาให้ดอกตลอดล่ะค่ะ เป็นดอกไม้สีขาวควันบุหรี่นะคะ ออกดอกประจำช่วงการออกดอกเขาเป็นระยะสั้นๆน่ะ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ เขาก็รู้สึกว่าอ่อนระโหยโรยแรงไปซะอย่างนั้นน่ะ ป้าก็เลยตัดนะคะ แล้วก็ทำใจร่มๆอ่ะ ให้ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเขาเนี่ย วันนี้เขาแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้แล้วค่ะ เขาก็คงไม่ตายนะ เดี๋ยวป้าจะดูผลว่าหลังจากนี้เขาจะเป็นอย่างไร ส่วนเจ้าต้นนี้ป้าให้ปุ๋ยไปละ ให้ดินที่ว่าป้าหมักเองอะนะคะ เขาแตกยอดอ่อนค่ะ แต่บอกจริงๆว่าจำไม่ได้อะว่าเขาชื่ออะไรนะ ส่วนต้นนี้ป้าเพิ่งตัดดอกเขาออกไปค่ะ ที่ป้าบอกว่าตั้งชื่อเขาไว้ก่อน มันเหมือนกับชื่อโรบินนะคะ ดอกสีเหลือง กลีบเหมือนพลาสติกอะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องตัดแต่งกิ่งนะ แล้วก็ให้น้ำอ่ะ ทีนี้ป้ามีคำถาม กุหลาบป้านะ ออกกิ่งมายาวๆอ่ะ ป้าจำชื่อเขาได้ เขาชื่อเจอรี่เจนนิงอ่ะ แต่เขาออกแต่ดอกอ่ะ เออขอโทษค่ะ ออกแต่ใบอ่ะ ไม่ออกดอกเลยนะ เขาน่าจะเป็นกุหลาบพันเลื้อยอะค่ะ ป้าไม่ได้ทำค้างให้เขาเลื้อยนะ เนี่ยเขาก็ออกมาเต็มๆเลย เป็นยาวออกมาเลยค่ะ แต่ไม่มีดอก ป้าจะต้องทำยังไงดี ช่วยให้คำแนะนำป้าด้วยนะ ส่วนอีกกิ่งหนึ่งออกมาดอกเดียวค่ะ ทั้งๆที่เขาเคยออกทีหนึ่งสิบกว่าดอกอะ สิบห้าสิบหกดอกอะ เขาก็โผล่มาแค่ดอกเดียวอะ ป้าควรจะตัดเขาทิ้งไหม ให้โอกาสเขาใหม่อะ ให้ออกใหม่อะค่ะ นี่ก็เหมือนกัน ต้นนี้ งาม งามใบ แต่ไร้ดอกอ่ะ ป้าจะต้องทำยังไงดีกับเขาคะ กรุณาหน่อยค่ะ ขอความกรุณาจากเซียนกุหลาบนะ ช่วยตอบป้าทีอ่ะ
ป้าทุนดี
ป้าจะได้ตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
แกมีเรื่องเล่า
ไม่งั้นก็ทนเห็นแต่
เรื่องหนักเรื่องเบา
ใบแล้วก็กิ่งก้านเขายาวเฟื้อยออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักกาจาหลัก
ยาวเป็นเมตรนะคะแต่ไม่ออกดอกให้ป้าดูเลยอ่ะ
แกชอบกินผัก
ส่วนต้นนี้เป็นกุหลาบต้นแรกเลยที่ป้าซื้อมานะ
แกก็เล่าเล่าไป
เขาชื่อ Golden Celebration ค่ะ
ป้าทุนดี
นานๆจะออกดอกมาให้ป้าเห็นสักดอกหนึ่งแล้วก็ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ
แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เพ้อมาเล่าเล่าไป
อีกหลายต้นน่ะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้
ต้นนี้ รอค่ะ รอให้เขาออกดอกมาก่อนนะให้เขาบาน
สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้า
เขามีตูมมาดอกเดียวอ่ะ ป้าก็จำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไร คงรออีกนิดอะค่ะ กิ่งนี้ก็เช่นเดียวกัน โผล่ดอกตูมมาหนึ่งหนึ่งตูมค่ะ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า
ส่วนขวัญใจของป้า คือกุหลาบที่
เรื่องหนักเรื่องเบา
เอ่อ
แกก็เล่าเล่าไป
บางช่องอ่ะ ให้ชื่อเขาว่ากุหลาบเทศบาลนะ
เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาจารหลัก
มีผู้ตอบมาแล้วค่ะ เขาชื่อจริงว่าน้องวาเลนไทน์นะคะ
แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป
เนี่ยออกดอกให้ชื่นชมทุกวันเลย
ป้าทุนด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก็จะตัดกิ่งเขานะ
ี แกเที่ยวมาเยอะ
เพราะดอกเขาไม่ทนนะคะ
แล้วแกก็เพ้อ
ไม่เกินห้าวันนะก็จะโรยหมดนะ
มาเล่าเล่าไป
เดี๋ยวตัดออก
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให
เปิดโอกาสให้ดอกรุ่นใหม่ๆได้ออกมาอีกค่ะ
้ สักหน่อยเป็นไร
ส่วนต้นนี้
เพื่อป้าทุน
คงเป็นมอนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก็ออกมาเต็มๆเลยนะคะ ออกบ่อยๆ นี่ป้าเพิ่งตัดเข้าไปเมื่อเย็นวานนี้เอง เริ่มแตกกิ่งแดงๆ ยอดแดงๆออกมาแล้วค่ะ อันนี้ ออกมาแดงเชียว ป้าก็จำไม่ได้อีกอะว่าเขาชื่อต้นอะไรนะ ว่าจะเขียนป้ายติดใหม่อะก็ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ ช่วงนี้ดูแลเขาให้เขาออกดอกตุมๆมา อันนี้ก็ เอ่อง่อยไปพักหนึ่งค่ะ แล้วอยู่ๆมาก็แตกยอดเขียว ออกมาสัก <coughs> ขอประทานโทษค่ะ แปดสิบเซนน่ะ นะคะ ป้าก็มีฝันนะว่าออกมาสักทีสิ ป้าจะได้รู้ว่าหนูคืออะไรนะคะ หนูคือดอกชื่ออะไรนะคะ ส่วนดอกนี้ก็คือ Red Baccarat ค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะค่ะ ออกมาแล้วก็บานให้ชื่นชม ป้าจะตัดแต่งกิ่งเขานะ ในเดือนกุมภาเนี่ย ประมาณวันที่สิบสี่ เราจะต้องเจอกันนะ เรามีนัดกันให้ออกมาให้ทัน วันวาเลนไทน์นะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งยาวใช่ เขาอาจจะ สู้กับ เงาแสงอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวป้าจะตัดให้สั้นๆ แล้วก็ตกแต่ง วัชพืชในกระถางนะ ให้เขา โล่งโปร่งสบายค่ะ สองดอกนี้คือเบียทริสค่ะ บานโดยที่ไม่ค่อยได้ตั้งอกตั้งใจอะนะ เขาน่าจะโดนเพลี้ยตอนตุมๆอะค่ะ แต่เนี่ยเขาบานมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะตัดเขาแล้วนะ เห็นสัจธรรมเลยค่ะ ตอนเด็กๆ ดอกตูมอ่อนๆเนี่ยสวยน่ารักอะ พอแก่แล้วไม่น่าดูเลยอะ เหมือนมนุษย์เลยค่ะ เห็นไหมคะ เบียทริสค่ะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มผักเคลของป้านะคะ ที่ป้าฟูมฟักมาตั้งหลายหลายเดือนน่ะ คาดว่าน่าจะเกินหกเดือนนะ พอมาช่วงนี้อากาศเย็นน่ะ เขาก็งามให้ป้าเห็นแบบผิดหูผิดตาเลยค่ะ งามจนกินไม่ทันนะคะ ทุกทีป้าจะไปทำแซนด์วิชทูน่า แต่ตอนเนี้ย เขางามขนาดเนี้ย เพื่อนป้าบอกว่าเอาไปจิ้มหลน ขำไหมคะ เอาไปจิ้มหลน ประยุกต์เอาต้นไม้ที่เกิดในต่างประเทศอะมาจิ้มหลนซะให้เข็ด ป้าเห็นด้วยค่ะ เดี๋ยวกำลังนึกอยู่นะ ว่าจะทำเมนูอะไรดีที่สมน้ำสมเนื้อ กับที่พันธุ์ของเจ้าข้ามน้ำข้ามทะเลมาค่ะ ได้ยินเสียงนกหว่าวบ้านป้าไหมคะ ดังแบบไม่เกรงอกเกรงใจใครทั้งนั้นนะคะ ดังดีจริงๆ ขอบคุณนะคะ ที่ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ